อันนี้ไว้ลบสายตากล้อง
ดีมาก ดีมาก
ลบสายตากล้องไว้ก่อนนะจ๊ะ
<laughs> เอามาไปเอาผู้สาวมาเข้าดาวพี่บอก นี่เห็นว่าเนี่ยเขาเตรียมไว้แล้วนะ
เตา
<laughs> บีมดูนะ เอาเขาจีมาจีมาบีม ฮะ บ้านยังอยากกินบ่ บ้านว่าอยากกินมาสั่น
วุ้นเซนไปส่งแน่เขาสิไปแล้ว
ทำไมไปไวจัง ฮะคือไปไวแท้ จะไปใส่
ลงไปบ้านน้องเหรอ
ฮะ
จะลงไปบ้านน้อง
บ้านใครอ่ะ
บ้านหนามข้างหลัง
เขาแต่งงานเหรอ
ไม่
เป็นยัง
ไปเล่น
ไปเล่นซื่อๆ ไปเล่นซื่อๆ ดูดูอาเซียเงินล้านติโอ้ยแต่งตัวแม่คุณนะ <laughs> อาเซียเงินล้านแต่งตัว บ่รัก